แก่แล้ว เต็มที่แล้วเนี่ย เพราะว่า รอบที่แล้วเอาไปแล้วเนาะเอาไปแล้ว ชิมแล้วพี่น้องโอ้แซ่บนะผมแซ่บแซ่บโอเคผ่านเลย ตอนแรกคือ คือว่าตอนแรกเนี่ย
นะ
คือเอาเอามาเนี่ยเป็น เป็นพันธุ์ที่ ขอมาเนาะเขาก็บ่รู้ว่าเป็นกล้วยส้มกล้วยไข่ส้มบ่แต่ว่าตอนนี้ได้ชิมแล้วแล้วก็ โอเคผ่าน แซ่บนะครับผมหอมหอมแล้วก็หวานดีนะครับผมแล้วก็ตอนแรกก็คือเนี่ยที่มาปลูกแซมบักซีดาไว้น่ะ คือเอาออกที่เอาออกเอาออกไงถ้ามันบ่ดีแต่ว่าตอนนี้เขาก็จงไว้แล้วก็เอาออกทีละน้อย เอาออกทีละต้น เอาออกเฉพาะต้นที่เป็นเชื้อเขาก็ ค่อยๆย้อนออกจากต้น นะครับผมค่อยๆย้อนออกจากต้นบักซีดาเขา นะผมบักซีดาก็ใหญ่มาแล้วคือให้เขาเลี้ยงนะที่ผมว่าสเต็ปปลูกเลี้ยงก่อนนะพี่น้อง อีกครับเดี๋ยวมีอีก
ไป
มีอีกแค่นึง
ย่างไปพุ่น เอาไว้นี่ละอันน่ะ
มีอีกแค่นึงครับ นะ เบิ้งพี่น้อง บักซีดาห่อใหญ่แล้วบักเขียบเบิ้งบักเขียบ มาแล้วเขียบกันหลายแล้วพี่น้อง เริ่มนี้เราบักซีดาก็เริ่มที่ออกดกแล้วเบิ้งปุ่นในหน่วย เนี่ยบักเขียบแบบพี่น้อง ที่ผมมักมักเลี้ยงนะ ที่ผมว่าเนี่ยปลูกปลูกกล้วยเพื่อหยอดไว้กับต้นกล้วยเพื่อเลี้ยงเนี่ยพอเขาพอกล้วยออกเขียปุ๊บ บักเขียบเริ่มใหญ่ขึ้นมาปั๊บเขาเลี้ยงกันยุ่งจ้ะ ตอนนี้เขาก็เอากล้วยได้เขียแกเอาออกปุ๊บปุ๊บออกตรงนี้ก็สีโล่ง โล่งปุ๊บก็ต่อไปก็ปล่อยให้บักเขียบใหญ่เลยนะครับ คือเลี้ยงเลี้ยงบักเขียบตั้งแต่น้อยก่อน มาเนี่ยที่เป็นสเต็ปนี่แหละ ที่ผมหยอดไว้เนี่ยคือมันโอกาสรอดสูงนะครับโอกาสรอดเขาสูงถ้าเขาเฮ็ดไว้อย่างนี้ของบักเขียบนะเพราะว่าบักเขียบเนี่ยเขายิ่งใหญ่ ใหญ่แท้ละอยู่ถึงที่อยู่กับต้นกล้วยเขาก็ใหญ่ เมื่อเนี่ยใหญ่ขึ้นมาเลย ไป ต่อ มาตัดกล้วย นี่จ้ะ กล้วยที่อยู่กับบักซีดาเนี่ยพี่น้องเห็นปะ ผมก็พอสเต็ปของผมเนี่ยเห็นปะเนี่ย เอากล้วยเลี้ยงก่อน พอ พอพอกล้วยเขา แก่ปุ๊บตรงต้นนี้ก็สิได้ออกตรงนี้ก็สิโล่งแล้วบักเขียบบักซีดาเขาก็ใหญ่แล้ว เป็นสเต็ปเป็นสเต็ป เป็นไงหมดพี่น้อง อืม สวยๆเลยครับ แก่แล้วนะครับแก่แล้วเพราะว่ารอบที่แล้วเอาไปแล้วแก่แล้ว ฟันต้นออก เห็นบ่เนี่ย แต่ที่นี่พอเขาออกปุ๊บเนี่ยบักซีดาเขาก็ได้แดดเต็มที่แล้ว ได้แดดเต็มที่ต้นนี้เขาก็ค่อยจังแต่งเอา ไปต่ำๆที่ ถ้ารู้สึกว่าสิมาสิมางำต้นมะเขียบบักซีดาเขาอย่างจะ เขาก็เอาออก บ่ ลอยกล้วยพวกนี้เขาก็เอาไปโยนลงสระไว้ให้ปลาให้หอยพี่น้อง คือหมุนเวียนกันไป นะครับหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ โอเคครับ